ก้าเนี่ยครับสับขาอีกแล้วครับสับขาอีกแล้วครับลูกนิมิตเก่งแล้วครับแต่ว่ายังไม่ออกครับ ลูก้าเตะขาเจาะยางแต่ว่าเนี่ยครับไม่เดินนะครับ
รู้ว่ากี่เข็มนะครับแต่ว่าเลือดออก ไม่แตกไม่ใช่ลูกนิมิตนะครับโดยมากจะตั้งที่อ้าว
หน้าแกเปื่อยง่ายนะครับลูกนิมิตเนี่ยครับแตกง่ายนะครับช่วงหลังๆ
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับโดนนิดโดนหน่อยก็แตกเลยครับ อ่าแล้วเป็นอย่างนี้เป็นประจำนะครับ นี่คือเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับสำหรับลูกนิมิต อ่าไฟไหนไม่ได้เลือดนี่ไม่ใช่ลูกนิมิตแล้วครับ
โอ้โหเอาเอ๊ะเอ๊ะเมีย
มีพี่ชายนะครับทวีศักดิ์โพเปียมเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมให้ด้วยครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่บ้านของเขานั่นแหละครับสิงห์คลองสี่ครับ ตระกูลนี้ตระกูลโพเปียมนะครับมีอยู่ทั้งหมดห้าคนพี่น้องครับ มีชาญศักดิ์มีคชสารมีทวีศักดิ์ แล้วก็ลูกนิมิตแล้วก็ทวีพรหรือว่าล่าสุด นี่คือห้าคนพี่น้องของเขาเลยครับ อ่าตอนนี้ก็มีบางคนเสียไปแล้วนะครับแต่ว่าทวีศักดิ์ เป็นผู้ใหญ่แทนคุณพ่อแล้วครับคุณพ่อคุณแม่นี่เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของลูก้า 7 muay thai ครับจากเปรูจาครับ ยี่สิบสี่ปีนะครับ จากอิตาลีนะครับมาจากเมืองเปรูจาครับ อ่าเนี่ยครับมีมาเทียส 7 muay thai เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับภรรยาแล้วครับคุณกุ๊กไก่ครับ มีพี่เอเจเรชาเกียรติรพชนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย 7 muay thai นะครับค่ายนี้อยู่ที่จังหวัดระยองครับลูก้าล่าสุดเตะขาชนะน็อกทางด้านของสลาตันมาครับ
อ่ะมาลุ้นบนเวทีเลยนะครับไฟแดงลูกนิมิตน้ำเงินลูก้า แม่ลูก้านี่ฝรั่ง ไม่ต้องห่วงน้ำหนักได้ด้วยนะหล่อกว่าอีกยาวกว่าด้วยลูกนิมิตต่อทั้งอายุด้วยนะครับแม่ต่อยมานานแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยทีเดียววันนี้นะครับอาจารย์ปุ๋ยนะครับทุนชัยแหลมพระพานี่เทรนเนอร์ของทางเสกแขกเอ้าดูรายการนี้ก็ส่งไลน์มาให้ดูเลยทีเดียวเอ้า
ขอบคุณนะครับอาจารย์ปุ๋ยครับ เทรนเนอร์มือดีของค่าย พี เค นะครับ
อ่า
มาแล้วครับลูกนิมิตกับทางด้านของลูก้านะครับมาจากเมืองเปรูจาครับ ประเทศอิตาลีครับมาจากอิตาลีนี่ไม่มีนะครับที่ไม่รอครับ อ่า แต่ว่าความสามารถเดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับลูก้าที่ผ่านมาก็ต่อยในรายการศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็มวยดีวิถีไทยมาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดไปเตะขาเจาะยางชนะน็อกสลาตันมาครับที่ระยองครับ วันนี้ วัดชั้นเลยครับทางด้านของลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ผ่านได้หรือไม่ได้ครับนี่คือด่านอันตรายที่สุดเลยครับ มาเทียสหัวหน้าคณะนี้ต้องบอกว่าเก่งมากครับ เป็นดาวดังในเมืองไทยอีกหนึ่งคนแล้วครับวันนี้ต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า
แม่รูปร่างก็เสียเปรียบด้วยนะครับต่อน้ำหนักแต่ว่าอาศัยลูกเก๋านี่แหละครับ ก็มวยไทยของเราไม่ต้องห่วงต้นตำรับวันนี้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามลูก้า 7 muay thai นี่ฝรั่งหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับในน้ำหนักอีกสองปอนด์ตัวก็โตด้วย นะอายุก็น้อยกว่าแต่ว่าลูกนิมิตอาศัยลูกเก๋านี่แหละครับทุกวันเสาร์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์สมจิตแว่นแก้วซอเอเมืองนนท์นะครับก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเอาเตะขวายัดมาขามา
นั่นแหละครับปล่อยของแล้วนะครับทางด้านของลูก้า มาจากเปรูจาครับอิตาลี รูปร่างหน้าตาดีเหลือเกินนะครับน่าจะไปเป็นนายแบบครับ ส่วนทางด้านลูกนิมิตนี่อยู่ในความดูแลของพี่หนุ่มบางกะดีครับทุกวันนี้ถึงแม้ว่าพี่หนุ่มจะไม่อยู่ในเวทีนะครับ อ่าแต่ว่าก็ น่าจะส่งสัญญาณมาแล้วครับเรื่องของการสนับสนุนนะครับหมดยกเดี๋ยวกลับมานะครับของทีมงานของศึกจิตเมืองนนท์ของเราในปีหน้าครับ ปีนี้นี่เดี๋ยวจะสรุปให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบนะครับว่าเป็นยังไงครับมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไข ในปีหน้านะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมเอาละครับสองปอนด์ มีผลหรือไม่ครับลูก้าได้ใหญ่ได้น้ำหนักครับ แต่ว่าแน่นอนแล้วครับกระดูกการพันมวยเป็นรองทางด้านของลูกนิมิตแข้งซ้ายหน้าลูกนิมิตนี่ถ้าใครติดตามเมื่อก่อนเขาล้วนๆแล้วครับ แต่ว่าช่วงหลังๆด้วยอายุอานามที่มันเยอะขึ้นนี่สามสิบแปดปีหน้าสามสิบเก้าครับ แล้วเขายืนยันนะครับว่ายังไม่เลิกครับ ยังต้องการที่จะชกมวยดูแลครอบครัวต่อไปแล้วครับ
แม่พี่น้องตระกูลมวยทั้งนั้น นะเอา ไฟแดงลูกนิมิตน้ำเงินลูก้าเอาสวยซ้ายของลูกนิมิตแม่โอ้โหแกจะย่อให้เตี้ยเท่ากันมึง แม่รูปร่างเสียเปรียบเห็นชัดเลยนะครับลูล่าลูก้านี่ฝรั่งรูปหล่อด้วยแล้วก็ตัวโตด้วยนะครับ
อืมนั่นแหละครับ อยู่ในความดูแลของมาเทียส 7 muay thai ครับมาเทียสถือว่าเป็นมวยดังแล้วครับ ต่อยที่ราชดำเนินต่อยรายการใหญ่ๆมาหลายต่อหลายครั้งเตะขาเจาะยางครับติดใจครับ ทางด้านของลูก้าไฟที่ผ่านมาเตะทางด้านของสลาตันน็อกที่ระยองนะครับ อ่าติดใจครับนี่จะเตะลูกนิมิต ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับซึ่งตอนนี้อยู่ในความดูแลภายใต้การสนับสนุนของพี่หนุ่มบางกะดีครับ มาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ สนับสนุนทางด้านของเมธีและไปยืนอยู่ขอบเวทีครับเมธีไม่ทำให้ผิดหวังแล้วครับเดี๋ยวมาดูลูกนิมิตครับวันนี้จะทำให้พี่หนุ่มผิดหวังหรือไม่ครับ
เอาติดไปนะครับหนุ่มมันก็ดีมีแน่สิทธิ์เสยเอาทีมเดียวกันเอา ติดไปเรื่อยลูกนิมิต น้ำเงิน ลูก้าแม่ ดูแล้วไม่ง่ายนะครับลูกนิมิตที่จะ แม่รูปถึงจะแม่ไม้มวยไทยเราเหนือกว่าว่างั้นแต่ว่ารูปร่างเราเสียเปรียบเห็นชัดเลยนะครับ
เอาละครับสับขาครับ เล่นงานฐานล่างอย่างเดียวเลยครับลูก้า อ่าเนี่ยครับ โอ้โหเบิ้ลเลยครับอ่าเหมือนซ้อมเลยครับนี่ลูกซ้อมเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับทางด้านของลูกมิตรอย่างที่เรียนไปครับจอมเก่าวัยสามสิบแปดปีนะครับไม่มีออกอาการให้เห็นแล้วครับ
โอ้โห ดูแล้วแม่ แม่ไม้มวยไทยนี่แกแก แกรู้เรื่องได้เร็วแล้วเก่งด้วยนะครับ ทางลูก้าแต่ว่าไอ้ความทนความอดทนความอึดนี่อาจจะยังไงอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องความทนอดทนแล้วนี่ต้องนึกถึงนักมวยไทยเอาต่อยขวาลำตัวไปหมัดหนึ่ง
อ่าเนี่ยครับยังไม่ปล่อยของนะครับ ทางด้านของลูกนิมิต เรียกว่าดูเชิงอ่านใจอยู่ครับไม่ประมาท เอาละครับต้องละเอียดนะครับ ลูก้าก็ต้องบอกว่าไม่หมูแล้วครับวันนี้ได้โอกาสวัดชั้นที่ผ่านมาฟอร์มดีชนะมาตลอดนะครับลูก้า เอาละครับสับขาอีกแล้วครับ อ่า แข้งซ้ายหน้า ลูกนิมิตในวัยสามสิบแปดปีครับรายนี้ก็ต้องบอกว่าไปเรื่อยๆนะครับ หมดยกที่สองครับเดี๋ยวกลับมา
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับต้องขอบคุณนะครับกรรมการผู้จัดการด้วยเลยทีเดียวนะครับคุณเถลิงอยู่บำรุงครับ
ตามต่อครับบนเวทีครึ่งทางยกที่สามนะครับคู่ปิดท้ายคู่ไฮไลท์ในวันนี้ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยอย่าลืมนะครับ วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ครับ ไปเชิญไปร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดบุตรดาครับหรือว่าวัดหลวงเตียอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับแล้วก็วันที่หนึ่งอีกหนึ่งวันด้วยครับ ในงานนี้มีการแข่งขันชกมวยชมฟรีด้วยครับฝากประชาสัมพันธ์มาครับโดยพี่เตลำไส้ กรรมการบริหารของสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มของเราแล้วครับ ตามกันต่อแล้วครับเชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นแล้วครับ สองยกที่ผ่านมาลูกนิมิต ยังสงวนท่าทีอยู่ครับแข้งซ้ายหน้า เอาละครับ ขยับเดินแล้วครับลูกนิมิต อ่า ลูก้าดูเหมือนว่าจะมั่นใจในตัวเองครับ สับมือชกนะครับสับแรงๆแล้วครับธนาชัยแข้งขวาลูก้า ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับสำหรับมวยไทยของเราในปัจจุบันนี้ครับชาวต่างชาติก็พัฒนาได้อย่างรวดเร็วครับ
แม่ไอเรื่องตัวนี่มันยาวกว่าเราใหญ่เอ้ามาแล้วมาแล้ว เล็กพริกหนูนะครับนักชกชาวไทยนะครับลูกนิมิตแดงลูก้า 7 muay thai เอา แม่แก แกโหฝึกได้เก่งเลยอ่ะเรียนรู้ได้เร็วนะเอ้าขา แกมีระบบการป้องกันลูกทำด้วยแต่ว่าลูกนิมิตเป็นฝ่ายชนอีก ไม่สนใจแล้วนะครับขยับไปเรื่อยเสียเปรียบทั้งน้ำหนักนิดนึงต่อกันด้วยนะครับแต่ว่าพื้นฐานของเราด้วยแกร่งกว่าเอ้า
มาทวงกันแล้วครับ เอามาเฉลี่ยเอามาแชร์กันให้ดีๆครับได้คนละอย่างดีคนละแบบลูก้าเนี่ยครับเน้นเตะขาแล้วครับ เอาละครับลูกนิมิต ก็เรียกว่ายังไม่สู้หน้าตรงยังไม่แลกซึ่งหน้าแล้วครับ ค่อยๆขยับเข้าไป ลูก้าเนี่ยครับสับขาอีกแล้วครับสับขาอีกแล้วครับลูกนิมิตเก่งแล้วครับแต่ว่ายังไม่ออกครับ ลูก้าเตะขาเจาะยางแต่ว่าเนี่ยครับไม่เดินนะครับ ลูกนิมิตโดนเตะขาเอียงไปเลยครับ
แม่สายตาก็ดีด้วยนะครับลูก้า ลูกนิมิตต้องไม่รู้จะทำอีท่าไหนแล้วนะครับตอนนี้ ต้องหลบให้พ้นอย่าโดนแล้วกันต้องทำให้ได้ด้วยเอาขวาไปติดไปอีกติดไป เอาขวาได้แล้วแม่อย่าเกินสองเก้าอย่าเกินไม่ไม่เกินเอา
เอาละครับเข็นไม่ได้นะครับ กรรมการธนาชัยครับรวดเร็วปราดเปรียวแล้วครับเข้าไปขวางไม่ได้ทันเนี่ยครับลูกนิมิต ขยับเดินก็จริงนะครับทั้งโยกทั้งยั่วแล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับจะเกาะในแต่ว่ายังเกาะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ลูกนิมิตซ้ายหลุดเอาโดนเตะขาอีกแล้วครับ เล่นงานฐานล่างอย่างเดียวแล้วครับทางด้านของลูก้าลูกนิมิตเกี่ยวได้แล้วเอาละครับมา ลูก้าตั้งแขนยืดเอาไว้ครับ โอ้โหเนี่ยครับต่อยแบบชิวๆเลยครับ
แม่ถือว่าแกเก่งเลยนะครับแต่จะหมดหรือไม่หมดไม่รู้นะครับลูก้าเอาระบบการป้องกันใช้เอาขวาได้แล้วเริ่มได้แล้วนะครับติดอีกติดอีกลูก้าลูก้าเริ่มขยับเข้ามาอีก เริ่มขยับมาลูกนิมิตเข้าเข้าเข้าเอ้าแม่ลูก้าเล่นขาเหมือนกันนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวกลับมา ยกที่สี่ครับ คุยไลท์นะครับนัดส่งท้ายปีเก่าแล้วครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เราจับมาเจอกันใหม่นะครับ นี่คือการทำงานนะครับของคุณสมจิตแว่นแก้วและก็ซอเอครับ สกิจเมืองนนท์ของเราครับ อ่าใส่ไว้ในโน้ตบันทึกไว้ในความทรงจำนะครับ memory ครับลูกนิมิตกับลูก้านะครับ ส่งท้ายปีเก่าครับเดี๋ยวปีหน้าต้อนรับศักราชใหม่กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ
เอาเดินอีก แม่แต่แกแกแกเตะให้รำคาญนะลูก้า พอปล้ำแล้วยังตีไม่ได้นะครับโหนไม่ลงยังโหนไม่ลงแต่ว่ามีอาชีพมาแล้วด้วยนะลูกนิมิตอ่ะ
นั่นแหละครับ โชว์ดีเดี๋ยวไปรับจากพี่หนุ่มบางกะดีครับน่าจะลุ้นอยู่หน้าจอแล้วครับแต่ว่าในสนามให้พี่เบนซ์พระรามสองมาดูแลแทนครับ
อ่า อ่า เอา
เอาละครับมาเชื่อว่ายกนี้ จะได้ตีหรือไม่ลูก้าก็ยังไม่เดินเหมือนกันนะครับแต่ขาดีแต่ไม่เดินนะครับเอาละครับวงในลูกนิมิตก่อนแล้วครับ เนี่ยครับอ่าไหนจะไปแย่งอาชีพลูกนิมิตดีคงจะยากหน่อยครับ
มาแต่ว่ารูปร่างก็ได้เปรียบนะครับเอาพี่หนุ่มต้องพี่หนุ่มต้อง หนุ่มบางกะดีต้องมาเดี๋ยวอาชีพมาเยอะมีแน่สิทธิ์เสยด้วยทีมทีมเดียวกันทีมเดียวกันเอาเป็นแฟนมวยที่อัธยาศัยน่ารักทั้งคู่เอา ลุยอีกลูนิมิต แม่แกแกเตะให้รำคาญนะครับลูก้า
นั่นแหละครับมาเกาะได้แล้วครับเอาแล้วครับ รัดแน่นๆแล้วครับทางด้านของลูกนิมิตกรรมการธนาชัยแยกออกมา อ่าเนี่ยครับในวัยสามสิบแปดปีนะครับลูกนิมิต ก้มหน้าก้มตาเดินแล้วครับ แข็งแรงอยู่แล้วครับอ่าเนี่ยครับสภาพร่างกายยังเป๊ะครับต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ประวัติดีมากๆคนหนึ่งแล้วครับ ไม่เคยมีเรื่องของเสื่อมเสียแต่อย่างใดครับ อ่ารักษาร่างกายรักษาชื่อเสียงได้อย่าง เรียกว่ายาวนานแล้วครับ
เอาติดไปอีก แม่ ลูก้า ลูก้าถ้าโดนโดนแล้วจะจะยุบไหม เอาขวาได้อย่าเข็นอย่าเข็นอย่าเกินเอากรรมการธนาชัยเอาแยกก่อน
อ่านั่นแหละครับเข็นไม่ได้อยู่แล้วนะครับตามกติกาแล้วครับ อ่าลูก้าเนี่ยครับลูกเตะขาดีครับแต่ว่าอาวุธอย่างอื่นยังไม่มีครับเนี่ยครับจะเตะขาอีกแล้วครับ อ่าแต่ว่าจะมาเตะขาลูกนิมิตนี่ไม่ใช่งานง่ายนะครับลูกนิมิต เก๋าเกมกระดูกดีประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับอ่ามาถอยตัวมาครับลูกนิมิต จะเดินชนเดินคว้าครับ อ่าลูกนิมิตเองเนี่ยครับก็จะเกาะในแล้วครับเอาละครับลูก้าต้องเดินแล้วครับหมัดมีไหม เอาละครับแข้งขวาหมัดขวาเตะขาดีอยู่แล้วครับแต่ว่าหมัดมีไหมครับ
มาโอ้โหนี่นี่นี่ความเก่าของมวยไทยลูกนิมิตอ่าบ่ายเอาข้างนิดนึงลูก้าต้องชนแล้วนะครับ มาชนจะทำมาชนจะทำยังไงอ่ะเออเพราะลูกนิมิตเมื่อไอเรื่องระบบการป้องกันก็ใช้ได้อยู่แล้วด้วยนะลูกนิมิตอ่ะ ไม่นายไม่กลัวอยู่แล้วลูกนิมิต ประเภทเสือเข่าอยู่ล้วนๆอยู่แล้ว
เอาละครับวงในตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาด้านล่างเห็นแล้วครับพี่เอเจเรชัยครับสั่งต่อยหมัดแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ตามต่อครับบนเวที สามนาทีสุดท้ายครับยกสุดท้ายนะครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดศึกจิตเมืองนนท์นะครับนัดส่งท้ายปีครับ การันตีการทำงานโดยซอเอนะครับแล้วก็สนับสนุนรายการโดยคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านแหละครับอ่า อัดฉีดห้าหมื่นจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับ นั่นคือขวัญและก็กำลังใจครับของขวัญปีใหม่ครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ทางด้านของลูก้าต้องทำแล้วครับนั่นแหละครับต้องเสริมหมัด ต้องเสี่ยงศอกครับ เอาละครับหมัดผีสิง หมัดพระเจ้าหมัดผีจับยัดมีไหมเอาละครับลูกนิมิต อ่า ดันออกไปครับดันออกไปนะครับ ตั้งการสูงๆเอาไว้ครับลูกนิมิต อ่าลูก้า รูปร่างดีโครงสร้างดีน้ำหนักได้ครับแต่ว่าเนี่ยครับ โอ้โห จะไปต่อยหน้าครับหมัดไม่มีครับ มีดีที่เตะขาอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับทางด้านของลูก้าครับอ้าวลูกนิมิตดันเอาไว้เข่ายัดเข้าไปยัดเข้าไป อ่าลูก้าครับ เอาละครับศอกขวาหลุดลูกนิมิตเนี่ยครับเบี่ยงออกข้างนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ
มายกนี้ต่อยสบายเลยนะครับลูกนิมิต ลูก้าเดินเข้าต้องเดินแล้วอ่ะ ต้องไล่กวดให้ทันด้วยนะครับโอ้โหแตกเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่เข็มนะครับแต่ว่าเลือดออก ไม่แตกไม่ใช่ลูกนิมิตนะครับโดยมากจะแตกบ่อยเอ้าลูก้าเตะได้สองทีเอ้า
แก หน้าแกเปื่อยง่ายนะครับลูกนิมิตเนี่ยครับแตกง่ายนะครับช่วงหลังๆ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับโดนนิดโดนหน่อยก็แตกเลยครับ อ่าแล้วเป็นอย่างนี้เป็นประจำนะครับ นี่คือเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับสำหรับลูกนิมิต อ่าไฟไหนไม่ได้เลือดนี่ไม่ใช่ลูกนิมิตแล้วครับ
โอ้โหเอาเอ๊ะเอ๊ะเมียโอ้โหลูกนี้ลูกเดียวเลยคารวะคารวะฮ่องเต้ล้มไปเลยนะครับเอาลูกนิมิตกาดไม่ตกแล้ว แต่ก็จริงแต่ว่าเอา อย่าอย่าลอยนะให้เขาฟันแล้วกัน กาดไม่ไม่ฉลาดเอาลูกฉลาดแล้วนะครับลูก้าไล่เป็นหรือเปล่า
อ่าเนี่ยครับ ลูก้านะครับเตะขาดีแต่ว่าเวลาต่อยหมัด เนี่ยครับมันไม่ได้ส่งออกมาจากหัวไหล่ครับ น้ำหนักของหมัดมันไม่มีนะครับแข้งขวา อ่าอ่าลูก้า ยังได้ลุ้นอยู่นะครับในสนามตอนนี้ระทึกไปหมดแล้วครับเอาละครับศอกมาลูกนิมิต ต้องประคองให้ดีนะครับต้องประคองให้ดีครับ
มาโอ้โห เห็นมวยไทยคนนี้แล้วน่ารักมากเลยนะครับตัวเล็กด้วยแตกด้วยนะครับแต่ว่าอาศัยลูกเล่นอาศัยเชิงนี่แหละครับประสบการณ์เยอะก็เลยทำได้นะครับทำได้ลูก้าพอนี่โอ้โหวาดไปเรื่อยแต่ว่าฝรั่งลูก้าก็ใช้ได้เลยนะครับนี่หัดดีเหลือเกิน โอ้ ตัวก็โตเอามา โอ้โหลูกนี้ของลูกนิมิตกินเลยนะครับ
นะครับได้ใจท่านผู้ชมนะครับในวัย สามสิบแปด ปีของลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับดูนะครับไม่หนีเยอะครับ อ่าหมดเดี๋ยวครับ จบแล้วครับสุดๆไปแล้วครับคู่ไฮไลท์ของศึกจิตเมืองนนท์นัดส่งท้ายปีเก่าในวันนี้นะครับ ลูกนิมิตกับทางด้านของลูก้าครับ อ่า ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับแต่ว่าคนที่จะชี้ขาด คนที่จะนั่งให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับก็ประกอบไปด้วยสมรักสมมาตร มาที่สุรชาติใบสมุทรครับแล้วก็คะแนนใบสุดท้ายนะครับประธานสุคนธปฏิภาคครับ บนเวทีนั้นธนาชัยจำนงนะครับรวมคะแนนแล้วไปไหนครับ ชูมือกับทางด้านของลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับ เสือเท่าจอมเก่าวัยสามสิบแปดปีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของลูก้า 7 muay thai ไปได้แบบระทึกเลย